สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ วันนี้เราก็จะมาขึ้นหน่วยที่2นะคะ การวาดใบหน้าและรูปร่างของคนนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะ คุณครูก็จะมาสอนเทคนิคการวาดภาพนะคะ ใบหน้าของคนในวัยต่างๆ และได้ทั้งเพศหญิงและเพศชายนะคะ นะ อันนี้เป็นการวาดเด็กผู้ชายนะคะ ซึ่งครั้งแรกเราก็จะร่างเป็นรูปวงกลมนะคะ แล้วนำเส้นตรงมาแบ่งครึ่งซ้ายขวา หลังจากนั้นก็แบ่งครึ่งบนล่างนะคะ เส้นแบ่งครึ่งบนล่างก็จะเป็นเส้นของ แบ่งของจมูกกับตานะคะ นั่นเองนะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มใส่รายละเอียดลงไปไม่ว่าจะเป็นคิ้ว ปาก และก็หูนะคะ ต่อไปการร่างเด็กผู้หญิงนะคะ ส่วนมากก็จะใช้วงรีนะคะ เพราะว่าเด็กผู้หญิงหน้าตาก็จะเรียวนะคะ หลังจากนั้นคุณครูก็จะใช้นะคะเส้นแบ่งซ้ายขวา แล้วก็มีเส้นด้านบนหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นระดับของดวงตานะคะ เราก็จะใช้เป็นการแบ่งโครงหน้าของ คนที่เราต้องการจะวาดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หูของเราเนี่ยจะอยู่ระหว่างตากับจมูกนะคะ เด็กๆสังเกตไหมเอ่ย อันนี้คุณครูก็จะใช้สี่เหลี่ยมนะคะ ใบหน้าสี่เหลี่ยมส่วนมากเราก็จะใช้วาดคุณพ่อคุณตานะคะ หลังจากนั้นเราก็นำสี่เหลี่ยมมาใส่หู แล้วก็ใส่เส้นแบ่งซ้ายขวาและแบ่งดวงตานะคะ เขาเรียกว่าเส้นระดับดวงตานะคะ อันนี้หลังจากนั้นเราก็จะใส่ทรงผม ใส่ปากนะคะ ใส่จมูกนะคะ ซึ่งปากและก็จมูกเนี่ยก็จะมีหลากหลายนะคะ ปากและจมูกที่แตกต่างกันไปก็จะแสดงถึงอารมณ์และความรู้สึกต่างๆนะคะ เด็กๆนะคะสามารถที่จะดีไซน์ทรงผมให้เหมาะกับวัยนะคะ ซึ่งผู้ชายส่วนใหญ่ก็จะเป็นผมสั้นนะคะ ต่อมาเราก็จะเริ่มต้นด้วยสามเหลี่ยมนะคะ ร่างสามเหลี่ยมเสร็จแล้วก็แบ่งครึ่งซ้ายขวาและนำเส้นระดับสายตามาใส่นะคะ ก็คือเส้นตรงนะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มใส่ทรงผมนะคะ แล้วก็ใส่หูใส่รายละเอียดเข้าไปดวงตานะคะ ดวงตาก็วางตรงเส้นที่เราร่างเอาไว้นะคะ การที่เราจะใส่เส้นร่างนี้นะคะมันจะทำให้หน้าเรานะคะไม่ผิดเพี้ยนและไม่บิดเบี้ยวมากจนเกินไปนั่นเองนะคะ ต่อมาเนี่ยคุณครูก็จะเริ่มนะคะฝึกร่าง วัยต่างๆอันนี้ก็จะเป็นวัยคุณยายนะคะเอกลักษณ์ก็คือทรงผมนะคะแล้วก็ใส่แว่นตาด้วยนะคะมีรอยย่นนิดนึงนะคะเราใช้เส้นนะคะในการวาดนะคะ เอาละต่อไปก็จะเป็นเบบีนะคะเด็กน้อยนะเด็กน้อยทารกนะ ใบหน้าก็จะง่ายๆนิดนึงเนาะ เอาละต่อไปก็จะเป็นคุณลุงนะคะคุณลุงก็จะมีเอกลักษณ์อะไรบ้างเอ่ย นะคะการวาดรูปตัวการ์ตูนหรือตัวคนเนี่ยนะคะสิ่งสำคัญก็คือเอกลักษณ์นะคะของ คนแต่ละคนและวัยแต่ละวัยนะคะคุณลุงก็จะมีหนวดนิดนึงมีรอยย่นที่หน้าผากนิดนึงนะคะ เอาละต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆร่างภาพตัวการ์ตูนนะคะที่เป็นใบหน้าของเราเองก็ได้นะคะหรือใบหน้าของใครก็ได้นะคะที่เราอยากวาดในวันนี้นะให้เด็กๆออกแบบเองได้เลยนะคะโดยฝึกร่างจากที่คุณครูสอนไปในต้นคลิปนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราร่างเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราระบายสีให้สวยงามนะคะโดยใช้สีชนิดใดก็ได้นะคะ โดยนะคะเวลาเราร่างนะคะร่างจากรูปร่างอะไรก็ได้นะคะ รูปร่างสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมนะคะซึ่งเราก็สามารถที่จะเลือกให้เหมาะสมกับวัยและก็เพศชายหรือเพศหญิงที่เราต้องการนะคะ ซึ่งการวาดรูปใบหน้าในวันนี้นะคะ สิ่งสำคัญก็คือการฝึกวาดใบหน้าและแสดงอารมณ์ต่างๆและ แสดงเอกลักษณ์ของวัยนะคะเอกลักษณ์ของหญิงหรือชายนะคะให้คุณครูเห็นชัดเจนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะเวลาเด็กๆวาดภาพนะคะจะต้องคำนึงถึงความสมดุลของหน้ากระดาษนะคะเราจะไม่วาดให้เล็กจนเกินไปและไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะต้องวาดให้เหมาะสมกับหน้ากระดาษของเรานะคะ เอาล่ะนะคะอย่าลืมนะคะการวาดรูปนั้นถ้าไม่มีสีสันนะคะ ความน่าตื่นเต้นและความน่าสนใจก็จะน้อยลงนะคะเอาละค่ะก็เสร็จลงแล้วนะตัวอย่างของคุณครูทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของเด็กๆแล้วนะคะให้เด็กๆไปวาดของตัวเองและฝึกร่างจากต้นคลิปก่อนนะคะหลังจากนั้นก็ถึงจะมาออกแบบเป็นของตัวเองนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราก็จะมาวาดทั้งตัวกันเลยนะคะเดี๋ยวรอชมติดตามสัปดาห์หน้านะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีนะคะ